เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็มาอยู่ผม Xzis กันเช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรี TrueMove นะครับทุกคนก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าจะมาแจกรหัสเน็ตฟรี TrueMove นะครับทุกคนก็ใครที่อยากให้พี่แจกของค่ายอื่นเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับทุกคนใครที่อยากให้พี่แจกของค่ายอื่นบ้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของค่าย AIS ของ DTAC นะครับทุกคนใครที่อยากให้พี่แจกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้เนี่ยพี่ก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พี่ด้วยนะครับผมก็แนะนำเนี่ยให้ทุกคนกดติดตามไว้นะครับเพราะว่าคลิปหน้าเนี่ยพี่จะมีแจกรหัสนะครับไม่ว่าจะรหัส RoV หรือว่า Free Fire หรือว่า Roblox นะครับทุกคนก็ยัง 50-50 อยู่นะครับว่าจะแจกรหัสอะไรนะครับผมก็พี่ขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับส่วนเรื่องรหัสเนี่ยคือถ้าพี่แจกไปเนี่ยหรือว่าพี่ลงคลิปนี้ไปเนี่ยแล้วใครมาเม้นบอกว่าอยากได้รหัสนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับคลิปนี้เนี่ยทุกคนคือพี่บอกไว้ก่อนนะครับคือพี่จะตัดสิทธิ์นะครับคือจะไม่แจกไม่ว่าจะเหตุผลใดๆก็ตามนะครับคือจะไม่แจกนะครับใครที่อยากได้รหัสเนี่ยก็คือไปเม้นแค่ในคลิปรหัสเท่านั้นนะครับใน TikTok ก็เหมือนกันนะครับทุกคนใน TikTok เนี่ยใครที่มาเม้นคลิปที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับพวกแจกรหัสเนี่ยคือพี่จะตัดสิทธิ์เลยนะครับคือจะไม่แจกนะครับใครจะว่าแบบหน้าม้าหรือว่าไม่ได้แจกจริงอันนี้พี่ก็ไม่ได้ว่านะครับคือคนที่เขาได้จริงเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาพูดอยู่แล้วนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่อยากได้เนี่ยก็รอดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมใครที่ว่าหน้าม้าเนี่ยหรือว่าแบบไม่ได้แจกจริงอันนี้ก็ <laughs> แล้วแต่นะครับก็ไปหาซื้อกันเองเนาะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมก็ส่วนเบอร์แรกเนี่ยจะเป็นดอกจัน935นะครับแล้วก็ดอกจัน901แล้วก็สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับทุกคนอันนี้เนี่ยจะไม่ใช่เน็ตนะครับทุกคนอันนี้จะเป็นโทรฟรีนะครับสำหรับใครแบบที่แบบเดือดร้อนไม่มีตังในโทรศัพท์นะครับไม่มีตังในโทรศัพท์ไม่มีตังใน True Wallet อะไรเงี้ยเราก็สามารถมาใช้อันนี้ได้นะครับก็คือแบบใครที่ต้องการโทรออกจริงๆแต่ไม่มีตังในโทรศัพท์หรือตังใน Wallet นะครับก็สามารถมาใช้อันนี้ได้เลยนะครับทุกคนอันนี้เนี่ยมันระยะเวลาในการใช้งานเนี่ย30 วันนะครับทุกคนย้ำนะครับว่า30 วันนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับทุกคนต่อไปเบอร์ที่2นะครับเบอร์ที่2จะเป็นดอกจัน878นะครับแล้วดอกจัน2ดอกจัน1สี่เหลี่ยมนะครับทุกคนอันนี้เนี่ยจะเป็นเน็ต1จิกนะครับ1 GB นะครับทุกคนระยะเวลาการใช้งานเนี่ยคือ30 วันนะครับย้ำนะครับว่า30 วันนะครับทุกคนก็30 วันคือยังไงก็สมมุติทุกคนสมัครวันที่17ของวันนี้ใช่ไหมครับมันก็จะไปหมด17ของเดือนหน้านะครับทุกคนก็ไม่งงกันนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับต่อไปเป็นเบอร์ที่3นะครับเบอร์ที่3เนี่ยจะเป็นดอกจัน935แล้วก็ดอกจัน36แล้วก็สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับทุกคนอันนี้เนี่ยจะไม่เหมือนคลิปก่อนนะครับอันนี้ถ้าคลิปก่อนเนี่ยมันจะเป็นดอกจัน935แล้วก็ดอกจัน35สี่เหลี่ยมนะครับอันนี้จะเป็น36นะครับทุกคนอันนี้เนี่ยเน็ตอยู่ที่10 GB นะครับก็คือ10 จิกนะครับระยะเวลาในการใช้งานเนี่ยคือ30 วันนะครับทุกคนย้ำนะครับว่า30 วันนะครับก็ไปหมด17 เดือนหน้านะครับบางทีมันอาจจะตัดรอบก่อนนะครับก็อาจจะหมดวันที่15บ้างนะครับ16บ้างนะครับอันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีนะครับผม ก็อันนี้พี่จะมาตอบคำถามด้วยนะครับสำหรับใครที่ถามมาว่าพี่เนี่ยผมใส่เบอร์ตามพี่แล้วแล้วแบบอันนี้แบบทำตามพี่หมดแล้วทำไมมันถึงสมัครไม่ได้ทำไมมันถึงใช้ไม่ได้นะครับมันแบบไม่ส่งข้อความมาอะไรเลยนะครับทุกคน ก็ขอบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับคือใครที่ สมัครเนี่ยแล้วมันไม่ได้เนี่ยเราลองเช็คของตัวเองนะครับว่าเราเนี่ยใช้เน็ตทรูเนี่ยมาเกิน1เดือนหรือยังนะครับหรือว่าเกิน6เดือนหรือยังเกิน1ปีหรือยังหรือว่าเกิน3เดือนหรือยังนะครับผมถ้าใครเกินแล้วเนี่ยก็ ลองถ้าใครเกินแล้วเนี่ยแล้วมันไม่ได้เนี่ยก็ลองดูอีกวิธีนึงนะครับลองดูอีกวิธีนึงก็คือให้ทุกคนเนี่ยทำการไป ยกเลิกแพ็กเกจทั้งหมดเลยนะครับที่ทุกคนสมัครมายกเลิกแพ็กเกจที่มันเป็นแบบพวกแพ็กเกจ ที่มันอัตโนมัติอะทุกคนที่มันต่ออายุอัตโนมัติอะ แพ็กเกจที่มันต่ออายุอัตโนมัติคืออะไรนะครับทุกคนก็คืออย่างทุกคนต่ออายุอัตโนมัติใช่ไหมอย่างผมสมัครเน็ต15บาทอะ15บาทใช่ไหมก็คือต่ออายุอัตโนมัติอะมันหมดวันสมมุติผมสมัครตอน 6:24 ใช่ไหมทุกคนมันก็จะไปต่ออายุของพรุ่งนี้นะครับก็คือจะไปต่อพรุ่งนี้ด้วย 6:24 ก็ต่ออายุ <laughs> ก็คือแบบอย่างทุกคนเติมเงินเข้ามาใน True Money Wallet นะครับมันก็จะต่ออายุก็คือจะตัดเงินทุกคนไปเลยนะครับก็คือมันจะไม่บอกนะทุกคนก็คือถ้าเราเติมเงินเข้าไปปุ๊บมันก็จะ หักไปเลยนะครับก็คือตัดไปเลยนะครับทุกคน ก็ไม่งงนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนก็ส่วนอีกวิธีนึงนะครับถ้ายังไม่ได้นะครับทุกคน ก็จะมีอีกวิธีนึงครับอีกวิธีนึงเนี่ยก็คือให้ทุกคนเนี่ยทำการเช็คนะครับว่าทุกคนเนี่ยได้ทำการใช้ซิม TrueMove จริงไหมนะครับผมแล้วก็ทำการเช็คด้วยว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้เติมเงินเข้าโทรศัพท์ ของตัวเองเนี่ยมากี่เดือนแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยมันสมัยนี้เนี่ยมันมีแบบเป็นพวก True Money Wallet นะครับทุกคนว่าจะเติมแบบเน็ตพวก True Money Wallet ใช่ไหมทุกคนมันก็แบบไม่ต้องเติมตังเข้ามาในโทรศัพท์นะครับมันต้องเติมเข้าใน True Money Wallet แล้วเราก็สมัครใน True Money Wallet มันก็ได้เน็ตเลยใช่ไหมครับทุกคนบางทีมันอาจจะแบบเน็ตพวกนี้เวลาเราไปสมัครอ่ะมันอาจจะไม่ได้นะครับอย่างเราสมัครไปปุ๊บแล้วข้อความมันไม่ส่งมาอย่างเงี้ยทุกคนมันอาจจะ ซิมมันอาจจะถูกตัดได้นะครับทุกคนพี่ก็แนะนำนะครับถ้าใครไม่ได้เติมตังในโทรศัพท์นานๆเนี่ย ก็ควรจะเติมหน่อยนะครับก็คือเติมเข้าไปสัก100นะครับทุกคนเราก็ต้องเติมเข้าไปสัก100ครับถ้าเราเติมไปสัก100เนี่ยแล้วมันไม่ได้นะครับมีทางเดียวก็คือเราต้องติดหา call center นะครับของ TrueMove นะครับทุกคนเราก็ถามเขานะครับว่าเนี่ยทำไมผมสมัครโปรนี้ทำไมผมสมัครแพ็กเกจนี้แล้วทำไมมันไม่ได้นะครับทุกคนเขาก็จะช่วยเรานะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่ถามนะครับว่าทำไมผมสมัครไม่ได้อะไรไม่ได้นะครับทุกคนพี่ก็มาตอบแล้วนะครับผม ก็ถ้าใครชอบใจคลิปนี้เนี่ยพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับเพราะว่าคลิปหน้าเนี่ยอาจจะมีแจกรหัส Free Fire ไม่ก็ RV ไม่ก็ Roblox นะครับทุกคนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ